เปิดภาพบวงสรวงเพราะรัก เจมส์ มา พาย รินรดา ถือว่าเป็นละครอีกเรื่องที่แฟนๆ รอดูมากเลยสำหรับเพราะรัก ละครชื่อมุ้งมิ้งแห่งปี สองพันยี่สิบสอง สร้างจากนิยายดังเพราะรัก จากนักเขียน อุมาริกา ผลิตโดยค่ายชลัมพีบราเธอร์ช่องสาม กด สามสิบสาม ที่จับพระนางเจมส์และพายมาประกบคู่กัน ถ่ายทอดเรื่องราวความรักครั้งนี้ ล่าสุดมีพิธีกรจัดบวงสรวงเปิดกล้องเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเพราะรักเรื่องราวของมุสกาและสิงห์บดี ที่ตอนนี้มุสกา แปด ขวบ สิงห์บดินนั้น สิบหก มีคนบอกว่าเขาหน้าตาดี แต่เธอว่าเขาหน้าเหมือนยักษ์ ส่วนเขาก็เรียกเธอว่ายายหนูผี แถมมีสิ่งที่เธอสาบานว่าจะไม่มีวันให้อภัย จนวันตาย ว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวมาทำให้เธอต้องเป็นเจ้าสาวของเขาตอนอายุ สิบแปด มีคนบอกว่าโชคดีที่เธอกลับมา คือคำสาปที่ต้องหนีไปให้พ้น แต่โลกใบนี้กลมเกินไป เขาเลยก้าวมาในชีวิตเธออีกครั้ง และลากกลับไปในทำในท่าที่ภรรยาตามเดิม ถามจริงเขาไม่มีตาดูหรือไง เธอไม่ใช่เด็กหญิง ขี้ยาคนเก่า ไม่ใช่เจ้าสาวมือใหม่ที่ใครๆย้ำยีอีกแล้ว ตายักษ์หน้าหิน รู้ตัวบ้างไหมว่าทั้งหล่อน้อยกว่ากะล่อนก็สู้เธอไม่ได้ มารยาทสาถ่ายอะไรก็ไม่มีสักนิด นี่ราชสีห์ใหญ่คิดจริงๆ หรือว่าจะเอาชนะหนูอย่างเธอได้ ติดตามชมละครเพราะรักได้เร็วๆนี้ทางช่องสามกด สามสิบสาม